สวัสดีเจ้า แขกแก้วสหายคำทุกท่านที่มางานเชียงใหม่ TEDx วันนี้ มึงแก่แล้ว มึงไปยุ่งอะไรอย่างกับสังคม มึงไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านบดีกว่ากะ วันนี้แม่ปังถึงต้องมาอู้ให้กับสังคมได้เข้าใจ เพราะฉันหยุดยังบ่ได้ เพราะงานที่ฉันทำมันยังบ่จบ ถึงฉันแก่แล้วฉันก็ต้องทำงานเพื่อสังคม เพราะบาอั้นงานฉันก็จะเป็นบะแลมแต้มแตะนะเจ้า แม่ปังอยู่ในชุมชนห้าธันวากลับมาห้าสิบกว่าปีแล้วเจ้า เป็นหนึ่งในชุมชนในแขวงเชียงรายที่อยู่ในแนวกำแพงเมืองชั้นนอกนะเจ้า อยู่ใกล้ๆนี่เอง ซึ่งแผนงานพัฒนาของจังหวัดเชียงใหม่ มีนโยบายที่จะเอาคนออกที่อยู่ในแนวกำแพงเมืองและลำคลองออกจากเมืองนะเจ้า ซึ่งแผนพัฒนานี้มันกระทบกับคนที่อยู่แนวลำคลองและกะแนวกำแพงเมืองถึง สองพัน กว่าครอบครัวนะเจ้า ที่จะต้องเอาออกไป และคนจนบ่สามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ แล้วก็เขาจะต้องหน่วยงานจะเป็นผู้จัดการ และสร้างกรอบให้กับครอบครัวหมู่เฮา แม่ปังจึงต้องเข้ามาเรียนรู้ และก็นำเสนอปัญหาของคนจนให้กับรัฐและสังคมได้รับทราบนะเจ้า แม่ปังทำงานทั้งในและนอกชุมชนด้วยตัวเก่า มีเรื่องของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมคุณภาพชีวิตกฎหมายก็ต้องหูไปตัวมายังอั้นคนในสังคมก็จะมองว่าคนจนเป็นสวะเป็นขยะของสังคม จะต้องเอาออกจากเมืองไป ไปอยู่ไกลๆนะเจ้า แต่ถ้าหากว่าเมืองบ่มีคนเหล่านี้ ก็จะไม่มีใครที่จะมาดูแลในเรื่องของความสะอาดของเมือง สิ่งปฏิกูล ขยะขี้เหอะมูนี้ก็จะเต็มเมือง ก็ขอให้สังคมได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งที่แม่ปังอยากจะเสนอให้กับสังคมได้รับรู้นั้น ก็อยากจะขอปกป้องให้คนจนนะเจ้า ให้มีโอกาสในการที่จะเป็นพลังของเมือง จากวันนั้นมาถึงวันนี้ มันง่ายเลยนะเจ้าที่จะต้องทำงาน ทุกอย่างต้องใช้องค์ความรู้ที่ได้สั่งสมมา วิทยาการที่ได้เล่าเรียนมา แม้กระทั่งอาศัยประสบการณ์ การทำงานของตัวเอง จุดเริ่มต้นของการเตรียมความพร้อมของชุมชน ที่แม่ปังเริ่มต้นที่ รวมกลุ่ม กลุ่มออมทรัพย์ในชุมชนก่อนนะเจ้า แล้วก็จากนั้นก็จดทะเบียนเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียน ห้าธันวาพัฒนาจำกัด พร้อมกับนั้นแม่ปังก็ต้องทำงานดูแลละอ่อนไปตัวนะเจ้า เพราะละอ่อนเหล่านี้จะเป็นอนาคตของเป็นกำลังเป็นอนาคตของชาตินะเจ้า แม่ปังดูแลละอ่อน ให้เขาทำกิจกรรมในชุมชน ตามที่เขาต้องการ เพราะพาเขาไป ทำงานต่างๆ อย่างการเล่นดนตรีเล่นกีฬา แล้วก็ออกไปประกวดนะเจ้า ไปประกวดตั้งนอก ก็ได้รางวัลมาหลายรางวัลเหมือนกันนะเจ้า แต่ในส่วนของคุณภาพชีวิตตั้งแต่ละอ่อนแรกเกิดไปจนถึงผู้สูงอายุ แม่ปังก็จะต้องดูแลละอ่อนที่บ่ได้เรียนหนังสือ พ่อแม่ไปทำงานตั้งนอกนะเจ้าทิ้งละอ่อนไว้ในบ้าน แม่ปังก็เลยเก็บมา ตั้งเป็นศูนย์เด็กเล็กชุมชนห้าธันวา เมื่อทำงานตรงนี้แล้วละอ่อนได้รับการดูแลแล้ว คุณภาพชีวิตดีขึ้น แต่พ่อแม่ของละอ่อนเนี่ยเจ้า ที่ไปทำงานตั้งนอกปิกมา บางทีก็ด้วยเศรษฐกิจบ่พอเพียง ด้วยความเครียดในสังคมก็ทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคม ในชุมชนนะเจ้า ทำให้แม่ปังก็จำเป็นจะต้องหาวิธี จัดเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้หญิงและเด็ก ของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อยุติความรุนแรงในครอบครัว เพื่อคำปรึกษาผู้หญิงเหล่านี้นะเจ้า และก็ทำให้ผู้หญิงเหล่านี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถที่จะมาเป็นผู้นำในสังคมได้นะเจ้า ในเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นแม่ปังก็ได้ทำในเรื่องของการปลูกต้นไม้ในชุมชน ขุดลอกคลองแล้วก็ ทำความสะอาด นะเจ้า เป็นคณะกรรมการชุมชน ก็จะต้องช่วยกันในเรื่องของการพัฒนาทั้งคลองให้สะอาด ถนนหนทางก็ต้องมีต้นไม้ที่ร่มรื่น นะเจ้า สิ่งที่แม่ปังได้ทำไปนั้นก็ไม่ได้ทำคนเดียว ทำกันทั้งชุมชนเลยนะเจ้า การแก้ไขปัญหาในที่อยู่อาศัยของคนจนเมือง ในแนวริมคลองแม่แคและริมน้ำสาขา ก็เป็นมานานแล้วเจ้า แต่บ่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง บ่เป็นระบบ เพราะจะอั้น เราจึงรวบรวมคนที่เดือดร้อน เข้ามาทำงานตัวกัน เพื่อผลักดันให้กับหน่วยงานได้เข้ามาช่วยหมู่เฮาอย่างแท้จริง ด้วยการผลักดันให้เทศบาล ได้หาที่ดิน รองรับให้กับเฮาได้อยู่ในเขตเมือง เป็นพลเมืองของเทศบาลนครเชียงใหม่นะเจ้า กระทำให้ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ฮับปากเฮาแล้วนะเจ้าว่า งั้นก็ให้ที่ดิน หลังแขวงเมงรายจำนวนเจ็ดให้ เพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย เป็นกรณีพิเศษเปิ้นว่าอันนะเจ้า เฮาก็จึงได้ทำงานกับเทศบาล ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่การออกแบบบ้าน แล้วก็ รวมถึงหมู่เฮาก็จะต้องดูแลคนที่เดือดร้อนที่จะต้องเอา ที่จะต้องออกจากแนวกำแพงแล้วก็ริมคลอง ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็มีนโยบายว่า เรื่องของการพัฒนาเมืองก็มีคณะกรรมการระดับจังหวัดที่หมู่เฮาได้มีส่วนร่วมในการที่เสนอปัญหาของหมู่เฮาเหมือนกัน ตอนแรกเขาก็พูด กันเองว่า ชุมชนนี้ต้องย้ายไปอยู่ที่ปุ้นชุมชนนี้ต้องไปอยู่ที่ เพนี่นะเจ้า เขาไม่ได้บอกเฮา แม่ปังก็บอกว่าเฮ้ย เฮาไม่ใช่ดอกไม้นะ เฮาไม่ใช่กระถางต้นไม้นะ อ่ะ จะมาหยิบเฮาไปไว้ ที่ห้านที่นี่ มันมันน่าจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นขอให้เฮาได้มีส่วนในการที่จะออกแบบชีวิตเฮาได้ก่อ และก็มีวิถีชีวิตที่ดีเพื่อให้ชุมชนบ่ล่มสลายนะเจ้า ถ้าหากว่าเราทำตามที่หน่วยงานรัฐ หรือบ่ใส่ใจเปิ้นนะเจ้าหน่วยงานรัฐก็จะจับหมู่เฮาเหมือนกระถางดอกไม้จะเอาไปทิ้งที่ไหน จะเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ นะเจ้า อันเนี้ยแม่ปังถึงอยากจะให้สังคมได้รับรู้ เพราะว่าเรามีเครือข่ายคนจนเมือง มีเครือข่ายคนแปลงเมืองขึ้นมาเนี่ยนะ ก็อยากจะ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่อยู่ในแนวกำแพงเมืองชั้นนอก ของแม่ข่าและลำน้ำสาขาด้วยกัน ที่จะต้องอยู่ในแผนพัฒนาของจังหวัด สองพัน กว่าครอบครัว ที่จะต้องค่อยๆทยอยออก ซึ่งบางคนก็อยากจะอยู่ในที่ดินเดิม บางคนก็อยากจะไปอยู่ที่ดินใหม่ แต่บางคนก็อยากจะใช้พื้นที่เศรษฐกิจ อย่างเช่นของแม่ข่า มันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เขาก็อยากจะอยู่เพื่อสร้างรายได้ และจะได้มีครอบครัวที่ดีขึ้น สิ่งที่แม่ปังอยากจะให้หน่วยงานได้ตระหนักรู้ว่าการที่จะเอาคนออกจากเมืองนั้นมันเป็นปัญหา เพราะเคยทำมาแล้ว อย่างเช่นสันติธรรมและคลองเงิน เอาคลองเงินไปไว้สันปะตอง คนคลองเงินก็ต้องปิกมาเนี่ยการในเชียงใหม่ เอาคนสันติธรรมไปไว้ที่หนองจอม ก็ต้องปิกมาทำงานที่เชียงใหม่ บ่จบนะเจ้า เพราะจะอันสิ่งที่อยากจะทำให้มันจบ ก็คือรัฐต้องใส่ใจและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและถูกจุดตัวอันที่สอง กฎหมายที่มันรอนสิทธิ์คนจน สร้างโอกาสให้กับคนจนได้ก่อทำกฎหมายที่มันให้คนจนได้มีโอกาสได้สร้างพื้นที่เศรษฐกิจ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเก่า และเป็นพลเมืองของเชียงใหม่ได้ก่อเจ้า อันที่สาม กฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนเกินไปเนี่ย ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตระหนักถึงปัญหานี้และหาทางออกด้วยกันได้มอ อันที่สี่ คนจนก็สามารถที่จะเป็นกำลังของเมืองได้ สิ่งที่แม่ปังอยากจะให้สังคมได้ตระหนักรู้ก็คือ อย่าทิ้งคนจน หากคนจนได้รับการดูแล ได้รับการปกป้อง และก็ให้โอกาสเขา คนจนเหล่านี้ก็จะเป็นพลังของเมืองเชียงใหม่ และเชียงใหม่ก็จะสวยด้วยมือของหมู่เฮาทุกคน แม่ปังอยากจะบอกว่าถึงอายุจะแก่ แต่หากว่าเฮาบ่ลุกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเก่า ก็ต้องหรือรักษาสิทธิ์ของตัวเอง สังคมก็ต้องรักษา เฮาก็ต้องจวนให้คนเข้ามาตระหนักรู้ ถ้าคุณบัตรนักรู้ ถ้าคุณคิดว่า อ้าว ฉันทำได้ เธอทำได้ ทุกคนทำได้ นั่นคือปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับสังคม แต่ถ้าหากคุณบอกว่า ฉันแก้แล้วนะ เธอแก้แล้วนะ มันยังมีบางส่วนที่เรายังแก้บ่ได้เตื้อ เรามาช่วยกัน แก้ปัญหานี้ได้ไหม ถ้าเราแก้ได้ก็เป็นความสุขของหมู่เฮาตั้งหมด สังคมก็จะเป็นประโยชน์นะเจ้า ก็จะได้ประโยชน์กับเฮา นี่คือสิ่งที่แม่ปังอยากจะฝากและบอกสังคมได้รู้ ถ้าคุณตระหนักรู้ในเรื่องสิทธิ์ของตัวเอง ปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ปกป้องสิทธิ์ของผู้อื่น บ่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น นั่นคือสิ่งที่สังคมอยากจะให้เป็น หากสังคมคนจนมีโอกาส แล้วก็สิ่งที่เราได้รับก็คือความสุขที่เราจะได้ร่วมกันทุกๆคน ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า